ก๊าซคลอรีน อาวุธเคมียุคบุกเบิก กับการใช้งานครั้งแรกในสงครามโลก โครงการสงครามก๊าซของเยอรมันที่นำโดยฟริตซ์ ฮาเบอร์ ได้มีการทดลองใช้อาวุธเคมีครั้งแรก นั่นก็คือคลอรีน ซึ่งเขาได้เปิดตัวมันที่เมืองอีเปอร์ ในเบลเยียม ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า คลอรีน เป็นธาตุที่องค์ประกอบทางเคมี มีสัญลักษณ์คือ ซี แอล และมีเลขอะตอมคือ สิบเจ็ด มันเป็นก๊าซไดอะตอม ซึ่งมีความหนาแน่นมากกว่าอากาศประมาณ สอง เท่าครึ่ง มีสีซีดสีเหลืองเขียว และมีกลิ่นเหมือนกับส่วนผสมของสับปะรดและพริกไทย คลอรีน สามารถทำปฏิกิริยากับน้ำในปอด เพื่อสร้างกรดไฮโดรคลอริกที่เป็นพิษ ซึ่งจะทำลายเนื้อเยื่อปอด และอาจรุนแรงถึงขั้นทำให้เสียชีวิต คลอรีน เป็นอันตรายถึงชีวิตต่อทหารที่ไม่มีการป้องกัน โดยมีการประมาณการว่ามีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย รายที่อีเปอร์ อย่างไรก็ตาม สุดท้ายสัมพันธมิตรก็หาทางป้องกันได้ แม้แต่ทหารที่ไม่มีหน้ากากป้องกันแก๊สพิษ ก็สามารถลดผลกระทบได้ โดยการใช้ผ้าคีริ้วที่เปียกน้ำปิดปากปิดจมูก